โครงการศูนย์การเรียนรู้เพาะฟักลูกปู โครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล และโครงการแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเล เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพื่อสังคม ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ที่บริษัทปตท.สำรวจ และผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเป็นการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ส่งเสริมให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทย รวมทั้งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนใน สิบเจ็ด จังหวัด รอบอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง ปตท.สผ.จึงได้ร่วมมือกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หรือทช.ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือการอนุรักษ์ทะเลเพื่อชีวิต หรือ Ocean for Life เป็นระยะเวลา สิบ ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ความร่วมมือดังกล่าวครอบคลุมการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลหลายด้าน เช่นการบริหารจัดการขยะทะเล การปลูกและฟื้นฟูป่าชายเลน การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เพาะฟักสัตว์น้ำเศรษฐกิจ เพื่อส่งเสริมวิถีประมงชายฝั่ง การอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ทะเลหายาก การจัดทำแนวเขตอนุรักษ์ และเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลหรือบ้านปลา รวมทั้งการสนับสนุนการผลิตและจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูป
เราก็เชื่อมั่นว่าการให้ความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้มีโครงการต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมาย แนวทางการดำเนินงานนะครับ ทางปตท.สผ.ก็มีแนวทางใช้หลัก สาม พี นะครับ ก็คือเราจะ protect เราก็ต้องการที่จะป้องกันนะครับ ที่จะไม่ให้ขยะจากบนบกลงไปสู่ทะเลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนของการ preserve ก็คือการที่เราจะอนุรักษ์ทั้งสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็สัตว์ทะเลที่หายากนะครับ ส่วน provide ก็คือการที่จะเข้าไปส่งเสริมนะครับ ปรับปรุงแนวทางการทำให้อาหารทะเลมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลทั้งชาวประมงเองนะครับ แล้วก็ทางผู้บริโภคด้วย สามารถใช้ท้องทะเลของเราเนี่ยเป็นทรัพยากรหลักในการที่จะเลี้ยงดูประเทศเราต่อไป
ความร่วมมือในวันนี้เนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็นำมาซึ่งความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนคนไทยที่จะต้องพึ่งพาทะเล แล้วก็เล็งเห็นแล้วว่าการที่ปตท.สผ.ประสบความสำเร็จวันนี้ปตท.สผ.กำลังคืนกำไรสู่สังคมอีกมิติหนึ่งด้วยครับ
การอนุรักษ์ทะเลเพื่อชีวิต ถือเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญ ที่จะปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ เพื่อให้ท้องทะเลเป็นเสมือนบ้านของทุกคน ที่ต้องช่วยกันดูแลให้ยั่งยืนค่ะ